เจ็ด
เมื่อผมพาอองลีมาเล่นเกมผี
เฮียมันกลัวจริงนะเว้ย หล่นบ้านเนี้ย
มันมีคนยืนอยู่ใช่ปะ
ใครซ่อน
บีไฮบีไฮอยู่ข้างหลัง
ดูก็เล่นเกมนี้ไหม เว้ย อุ้ย อุ้ยหนึ่งมือสองมือสามมือสี่มือห้าหก เจ็ด หนึ่งมามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกับพ่อ สีฟ้านะนู้นสีฟ้าเป็นรูปโลก สีฟ้าลอยอยู่ลอย เฮ้ยโกรธแล้วไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวแล้ว แล้ว ไม่ทันแล้วเพื่อน ออกไปเหรอ ลอกเลย